มีเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนไม่รู้ตัวว่าทำไมทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับคนรอบข้างเนี่ยไม่ work แล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆก็เริ่มที่จะไม่ชอบกันนะครับตอนแรกๆอยู่ด้วยกันก็รักกันดีอันนี้พูดถึงทั้งความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกแล้วว่าความสัมพันธ์สามีภรรยาหรือว่าความสัมพันธ์คนเป็นแฟนกันนะครับในทุกอย่างนะครับตอนแรกๆอาจจะหวานแหววแต่ตอนหลังเริ่มที่จะขุ่นเคืองกันนะครับต้นเหตุอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ให้แมรี่บอกแมรี่อึ้งรังษีภรรยาของผมนะครับอืม
สวัสดีค่ะ บางทีเขาอยู่นานๆ เขาไม่รู้ตัวว่าเขาเริ่มทำแบบนี้แล้วเพราะเขาเคยชิน
อืม
เขาเคยชินกับคู่หรือกับลูกน้องหรือพ่อแม่หรือใครก็แล้วแต่
อืม อืม
แต่สิ่งนี้ที่เขาถามคือการต่อว่าเขาต่อหน้าคนอื่น
ใช่แล้ว
การวิจารณ์คนที่เรามีความสัมพันธ์ต่อหน้าคนอื่น
อืม อืม อืม
การการวิจารณ์หรือต่อว่าต่อหน้าคนอื่นนี่มันจะทำลายความเชื่อใจที่เรามีต่อกัน
อืม อืม
และมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเจ็บใจมากเพราะไม่มีใครอยากจะให้คนอื่นคิดว่าเขาโง่
อืมอืม หรือว่าถูกด่าอืมถูก
หรือถูกด่าถ้าเราถูกด่าต่อหน้าคนอื่นมันทำให้เรารู้สึกไม่ดีมากๆถ้าเคยโดนก็จะรู้
ใช่แล้ว
แมรี่ก็เคยโดน
อืม
เคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชอบต่อว่าเราต่อหน้าคนอื่น
อืม
ตอนนั้นเราเรียนภาษาไทยแล้วเป็นคนไทยแล้วเขาชอบมาวิจารณ์ภาษาไทยของเราต่อหน้าคนอื่นมาจิกเรื่องสำเนียงเรื่องที่พูดไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้
จิก อืม ใช่
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราพูดไทยไม่ชัด
ใช่
เรารู้อยู่แล้วว่าเราพูดไทยไม่คล่องแต่โอ้ต่อว่าเราต่อหน้าคนอื่นมันทำให้เราเจ็บใจมากๆเลย
อืม อืมอืม ใช่แล้ว ใช่ใช่อืม
ทำให้เราเสียใจไม่อยากจะพยายามต่อกับทุกคนในชีวิต
อืม
ถ้าต้องมีการ correct หรือการปรับทิศทางทำในที่ส่วนตัว
อืม ใช่
กระซิบก็ได้ ถ้ามันเรื่องด่วนต้องทำต่อหน้าคนอื่นก็ซิบกระซิบก็ได้
ใช่ ใช่
ไม่ต้องต่อว่าต่อหน้าคนอื่นนะคะ
อืมหรือบางทีเนี่ยอย่าไปคิดว่าตัวเองถูกเสมอไปจริงๆเมื่อไหร่เมื่อคุณไป private ไปไปคุยกันอย่างส่วนตัวปั๊บเนี่ยคุณอาจจะได้รู้ด้วยว่ามันก็มีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมพ่อแม่ก็เหมือนกันนะพ่อแม่บางทีก็ทำกับลูกนะครับเพราะว่าเขาชอบคิดว่าเออเนี่ยจะได้ให้ลูกไม่เจ็บจะได้จำนี่แล้วมีแบบนี้โหมันไม่โอเคนะมันไม่โอเคอันนี้เจ้านายกับลูกน้องก็เหมือนกันนะผมเป็นเจ้านายคนมาตลอดชีวิตตั้งแต่อายุสิบแปดนะเป็น
ใช่ถูกต้อง อืมถูกต้อง ถูกต้อง โอ้ ไม่ได้ไม่โอเค
conductor ไงเวลาผมสั่งลูกน้องเงี้ยก็ต้องสั่งคนเป็นร้อยบางทีก็ต้องระวังคำพูดตัวเองนะครับวิธีการที่จะให้คนเปลี่ยนเนี่ยเราทำด้วยนุ่มนวลจะดีกว่านะครับ
ใช่
โอเคถ้างั้นก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านนะครับผมกับแมรี่ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ